เคยสงสัยไหมครับว่าจดหมายแค่ฉบับเดียวเนี่ยจะมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของโลกได้ จดหมายถึงชาวโรมที่เขียนโดยอัครทูตเปาโลคือหนึ่งในนั้นเลยครับ และใน 4 บทแรกที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็ได้วางรากฐานแนวคิดที่สำคัญมากๆ ที่ยังคงส่งผลมาถึงพวกเราทุกคนในปัจจุบันครับ เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากรอยร้าวครับ ลองนึกภาพคริสตจักรในกรุงโรมที่กำลังเสียงแตกอย่างหนักเลย กลุ่มหนึ่งก็คือคริสเตียนที่เป็นชาวยิว ซึ่งยืนกรานว่าการจะเป็นผู้ติดตามพระเยซูได้เนี่ยจะต้องรักษาธรรมบัญญัติของโมเสสอย่างเคร่งครัด แต่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคริสเตียนที่ไม่ใช่ชาวยิว ก็บอกว่าไม่จำเป็นเลยกฎเหล่านั้นเป็นเรื่องของอดีตไปแล้ว แล้วตกลงใครกันแน่ที่ถูก เปาโลเขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นมา ก็เพื่อจะจัดการกับความขัดแย้งที่กำลังจะบานปลายนี่แหละครับ และนี่คือภาพรวมที่เราจะมาสำรวจกันครับ เราจะเริ่มตั้งแต่บริบทความขัดแย้งในโรม ไปจนถึงการวินิจฉัยปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นของเปาโล แล้วไปดูทางออกที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ หลักฐานสำคัญจากเรื่องราวของบิดาแห่งความเชื่อ และสุดท้าย ทุกอย่างจะนำไปสู่บทสรุปเรื่องครอบครัวใหม่เพียงหนึ่งเดียวครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เพื่อที่จะเข้าใจคำตอบของเปาโลเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูสถานการณ์ในกรุงโรมกันก่อน ว่าไอ้ความขัดแย้งนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ เดิมทีเนี่ยคริสตจักรในโรมก็มีทั้งคนยิวและคนที่ไม่ใช่ยิวอยู่ด้วยกัน แต่แล้วในปีคศ 49 ก็เกิดเรื่องใหญ่ขึ้น จักรพรรดิคลาวดิอุสสั่งเนรเทศชาวยิวทั้งหมดออกจากเมืองไปเลย 5 ปีผ่านไปครับ ชาวยิวได้รับอนุญาตให้กลับเข้ามาในโรมได้ แต่พอกลับมาเท่านั้นแหละครับ โอ้โห คริสตจักรที่เคยเป็นบ้านของพวกเขา มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว กลายเป็นคริสตจักรที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมของคนต่างชาติ ซึ่งมันไม่ใช่แบบที่พวกเขาคุ้นเคยเลย และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดทั้งหมด จะเห็นว่าเปาโลไม่ได้กำลังเขียนปรัชญาอะไรลอยๆนะครับ แต่เขากำลังแก้ปัญหาความแตกแยกที่เกิดขึ้นจริงในชุมชนเลย เอาละครับ แล้วเปาโลจัดการกับเรื่องนี้ยังไง น่าสนใจมากครับ เขาไม่ได้เริ่มด้วยการชี้หน้าบอกว่าใครผิดใครถูกนะ แต่เขากลับขุดให้ลึกลงไปอีก เพื่อจะบอกว่าจริง ๆ แล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีปัญหาร่วมกันที่มันใหญ่กว่านั้นมาก เป็นปัญหาของมนุษย์เราทุกคนเลย เปาโลเปิดประเด็นด้วยการชี้ไปที่ฝั่งคนต่างชาติก่อนเลยครับ เขาบอกว่าโดยธรรมชาติแล้ว มนุษยชาติได้หันหลังกับพระผู้สร้าง และหันไปกราบไหว้บูชาสิ่งของต่างๆ แทน ซึ่งการกระทำนี้แหละที่นำไปสู่สังคมที่บิดเบี้ยว เต็มไปด้วยพฤติกรรมที่ทำร้ายทั้งตัวเองและคนอื่น ดังนั้นในสายพระเนตรของพระเจ้าผู้เที่ยงธรรมคำตัดสินก็คือ มีความผิดครับ พอฟังแบบนี้ปุ๊บ คนที่เป็นยิวก็อาจจะคิดในใจเลยว่าโอ้โล่งออกไปที เราไม่ใช่แบบนั้น เรามีธรรมบัญญัติของพระเจ้า มีโทราคอยนำทาง พวกเขาก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยกว่า อยู่ในจุดที่ดีกว่า เพราะเป็นประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกสรร แต่แล้วเปาโลก็หักมุมแบบสุดๆเลยครับ เขาหันไปหาพี่น้องชาวยิว แล้วบอกตรงๆเลยว่า พวกท่านก็มีความผิดเหมือนกัน การมีธรรมบัญญัติไม่ได้ทำให้ใครกลายเป็นข้อยกเว้นเลยแม้แต่น้อย คือเปาโลชี้ให้เห็นเลยว่า ถึงแม้จะมีธรรมบัญญัติอยู่ในมือ แต่อิสราเอลก็ยังล้มเหลวไม่ต่างกัน พวกเขาก็ทำผิดศีลธรรมไม่ต่างจากคนต่างชาติเลย ดังนั้นประเด็นหลักของเปาโลก็คือ ไม่สำคัญว่าจะเป็นยิวหรือคนต่างชาติ สุดท้ายแล้วทุกคนก็ติดอยู่ในกับดักของความบาปเหมือนกันหมดเลย นี่แหละครับ คือปัญหาสากลที่แท้จริง หลังจากที่เปาโลได้วาดภาพที่ดูเหมือนจะมืดมนจนหมดหวังของมนุษยชาติแล้วนะครับ ในที่สุดเขาก็ได้เฉลยถึงทางออก ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของจดหมายฉบับนี้เลย และนี่ก็คือข่าวดีที่เขาอยากจะประกาศให้ทุกคนได้รู้ครับ และทางออกที่ว่าเนี่ยไม่ใช่การที่มนุษย์ต้องพยายามทำตามกฎข้อบังคับชุดใหม่ให้ดีขึ้น แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ผ่านทางบุคคลคนหนึ่ง นั่นก็คือพระเยซูคริสต์ครับ ชีวิตการสิ้นพระชนและการฟื้นคืนพระชนของพระองค์นี่แหละ คือคำตอบเดียวสำหรับปัญหาของมวลมนุษยชาติ เอาล่ะครับ ตรงนี้มีคำสำคัญที่เราต้องเข้าใจกันก่อน คำแรกคือ ความชอบธรรมของพระเจ้า คำนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงมาตรฐานศีลธรรมที่เราต้องปีนไปให้ถึงนะครับ แต่เปาโลกำลังพูดถึงพระลักษณะนิสัยของพระเจ้าเอง คือการที่พระองค์ทรงยุติธรรม และที่สำคัญคือ ทรงสัตย์ซื่อต่อคำสัญญาของพระองค์เสมอ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง และคำที่สองที่มาคู่กันเลยก็คือ การนับว่าชอบธรรมครับ ให้นึกภาพเหมือนเราอยู่ในศาลเลยนะครับ มันคือการที่ผู้พิพากษาประกาศว่าจำเลยพ้นผิด ไม่ใช่เพราะจำเลยกลับตัวกลับใจได้เองนะครับ แต่เป็นเพราะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นที่เปลี่ยนแปลงคดีไปเลย พระเจ้าเองที่ทรงมอบสถานะใหม่นี้ให้กับมนุษย์ทำให้เรากลับมามีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระองค์ได้อีกครั้ง แล้วพอเราได้รับสถานะใหม่นี้ มันเปลี่ยนอะไรบ้าง โอ้โห มันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งยวงเลยครับ อย่างแรกเราได้รับสถานะใหม่ต่อหน้าพระเจ้า อย่างที่สองเราได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวใหม่ของพระองค์ และอย่างที่สามเราได้เริ่มต้นเส้นทางชีวิตใหม่ ที่จะถูกเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้เป็นของขวัญที่ได้รับผ่านความเชื่อล้วนๆเลยครับ ไม่ใช่จากการกระทำของเราเอง ทีนี้เปาโลก็ต้องหาหลักฐานมายืนยันความคิดของเขาใช่ไหมครับ และเขาก็หยิบไพ่ใบที่เด็ดที่สุดขึ้นมาเลย นั่นก็คือการย้อนกลับไปที่เรื่องราวของบุคคลที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์อิสราเอล อับราฮัมครับ ลำดับเหตุการณ์ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมที่ทั้งแก่และไม่มีลูก ว่าเขาจะเป็นบิดาของคนมากมาย ซึ่งมันดูเป็นไปไม่ได้เลย แต่อับราฮัมก็เลือกที่จะเชื่อ และพระคัมภีร์ก็บอกว่า พระเจ้าทรงนับว่าความเชื่อนั้นเป็นความชอบธรรมแก่เขา และประเด็นที่เปาโลอยากจะตอกย้ำก็คือ ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นก่อนที่จะมีธรรมบัญญัติของโมเสสเป็นร้อยร้อยปีเลยครับ และตรงนี้ล่ะครับ คือจุดที่เปาโลนำหลักการที่ดูยิ่งใหญ่ทั้งหมดนี้ กลับมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในคริสตจักรที่กรุงโรม ความหมายก็คือ ถ้าอับราฮัมถูกนับว่าชอบธรรมโดยความเชื่อก่อนที่จะมีธรรมบัญญัติเสียอีก นั่นก็แปลว่า เขาคือบิดาของทุกคนที่มีความเชื่อเหมือนกันกับเขา ไม่สำคัญเลยว่าจะเป็นคนยิวหรือคนต่างชาติ ครอบครัวของพระเจ้าจึงไม่ได้ถูกจำกัดด้วยเชื้อชาติ หรือการรักษาธรรมบัญญัติ แต่ถูกรวมไว้เป็นหนึ่งด้วยความเชื่อร่วมกันครับ ดังนั้นบทเรียนสำหรับคริสตจักรในโรมก็ชัดเจนมากครับ ไอเรื่องที่เถียงกันอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎอาหาร หรือการเข้าสุนัตมันผิดประเด็นไปหมดเลย ในพระคริสต์เส้นแบ่งระหว่างยิวกับคนต่างชาติ มันถูกลบไปแล้ว ทุกคนมีสถานะที่เท่าเทียมกัน เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเดียวกันโดยผ่านทางความเชื่อครับ เพื่อจะสรุปภาพรวมทั้งหมดของโรม 4 บทแรกอีกทีนะครับ เปาโลได้สร้างข้อโต้แย้งที่ทรงพลังมากๆว่า มนุษย์เราทุกคนไม่ว่าจะมาจากไหนก็ตาม ล้วนตกอยู่ในสภาพที่ต้องการความรอดเหมือนกันหมด ความรอดนั้นไม่ได้มาจากการพยายามทำตามกฎ แต่เป็นของขวัญที่พระเจ้ามอบให้ผ่านทางพระเยซู และของขวัญชิ้นเดียวกันนี้เองที่สร้างครอบครัวใหม่ที่หลากหลาย แต่เป็นหนึ่งเดียวกันขึ้นมา และนี่ก็คือคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ถ้าสิ่งที่เปาโลพูดเป็นความจริง ว่าความเชื่อคือสิ่งที่สามารถรวมผู้คนให้เป็นหนึ่งได้ แล้วในโลกทุกวันนี้อะไรกันแน่ ที่ยังคงสร้างกำแพงแบ่งแยกผู้คนออกจากกัน นี่คือคำถามที่จดหมายถึงชาวโรม ยังคงท้าทายให้พวกเราทุกคนได้ขบคิดครับ